ครับ เรามาพบกับ ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ตอนนี้ เป็นเวลาช่วงประมาณสัก 6:30 เรามาสัมผัสบรรยากาศเย็นๆอยู่ที่ 21 องศานะครับณสวนธรรมนุกูลสุริกิจเขตทวีวัฒนาแม้ว่าจะเป็นเขตในจังหวัดกรุงเทพมหานครแต่ว่าเช้านี้อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นอากาศเย็น ก็ถือว่าอากาศเย็นก็ได้แผ่ ขยายปกคลุมไปทั่ว ประเทศแต่ว่า ประเทศนี้ก็คือว่าทั่วภาคอีสานภาคเหนือนะครับมีความหนาวเย็นมากกว่าเพื่อนเนาะภาคอื่นก็ภาคกลางภาคใต้ก็อาจจะมีฝนตกหนักแต่ก็ไม่หนาวมากแต่ก็มีอากาศเย็นอยู่บ้าง กรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นเมืองภาคเป็นจังหวัดอยู่ที่ภาคกลางเป็นเมืองหลวงก็มีอากาศหนาวเย็นอยู่ที่เช้านี้ 20 องศาที่วัดได้นะครับ เราจึงเก็บบรรยากาศในยามเช้าๆกับหมอกที่ตกเป็นม่าน สลัวๆให้เราได้ชมกันนะครับ ว่า อากาศในกรุงเทพมหานคร แม้แต่อยู่ในเมืองหลวงแต่ก็ยังมีความหนาวเย็นสัมผัสได้ เรา ไม่ใช่ว่าจะหนาวเย็นเฉพาะในต่างจังหวัดนะครับ เลยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ รับชมด้วยกันนะครับว่าบรรยากาศในกรุงเทพมหานครยังมีความหนาวเย็นอยู่ที่ 21 องศาของเช้านี้นะครับ ก็ในช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บของเราก็แพร่กระจายเริ่มที่จะกลับมา อยู่บ้างก็ทุกคนก็ใช้ชีวิตระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยกันนะครับ แล้วก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันให้โรคภัยได้ หายได้จางไปจากโลกใบนี้แล้วก็ประเทศไทยเราโดยเร็วจะได้มีชีวิตกลับมาแบบปกติสุขใช้ชีวิตอย่างมีปกติสุขการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันของเราก็สะดวกสบายมากขึ้นนี่ก็ มะละกอฮอลแลนด์หลายท่านก็ได้ชมไปแล้วเนาะว่า เป็นอย่างไรมีสรรพคุณยังไงใน EP ของสมุนไพรเนาะตอนนี้เราให้ชมบริบทธรรมชาติในยามเช้าในอากาศเย็นๆที่สวนธรรม อนุกูลสุริกิจแล้วก็มาเดินถนนที่เป็นม่าน ถนนเนาะ ที่เป็นม่านถนน ในช่วงนี้ในยามเช้าเดินออกกำลังกายได้แกว่งแขวนได้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีต้นไม้ป่ากล้วยแล้วก็มีดอก เฟื่องฟ้าสีชมพูเข้มสวยงามนะครับสวยงามสวยงามในยามเช้ากับบรรยากาศ เย็นๆ 20 องศาเนาะ ก็เลยพาทุกท่านมาชมบริบทธรรมชาติในช่วงเช้าของ สวนธรรมแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้มาเดินออกกำลังกายด้วยก็ถือว่าเป็นการ ได้มีอากาศสด ชื่นปอดเลยทีเดียวนี่ก็เป็นพิลังกาสาลูกพิลังกาสานะครับตามภาคใต้ก็เรียกว่าต้นลามหรือแต่ละภาคอาจจะเรียกแตกต่างกันไปมีสรรพคุณทางสมุนไพรแล้วก็เรื่องใบนี่ก็อร่อยมากนะครับนี่ ก็ปลูกเป็นแถวเลยครับต้นพิลังกาสานี่ก็เป็น ดอกไม้ ที่ แก้วเจ้าจอมเนาะครับนี่แก้วเจ้าจอม นี่ก็เป็นไทร นี่ครับก็แถบนี้ก็เป็นปลูกต้นไม้ที่ผสมผสานกันไปสร้างความงดงามเนาะ สร้างความงดงาม ในยามเช้าแล้วก็ใครที่มาท่องเที่ยวก็จะได้และสัมผัสกับบรรยากาศ ความร่มรื่นของต้นไม้นะครับนี่ครับนี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม เป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ คราวนู้นก็เป็นสวนเป็นปลือกันอยู่ เป็นสวนเป็นปลือกันอยู่เลย เช้านี้จึงเก็บมาฝากทุกท่านนี่ก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับ กับเดินชมธรรมชาติและออกกำลังกายในยามเช้าก็ถือว่าพาทุกท่านมา เดิน ออกกำลังกายเนาะ แล้วก็เป็นไผ่กิมซุงแล้วก็มีนกไก่นาหรือนกกวักวิ่งผ่านหน้าก็ถือว่าธรรมชาติยังมีให้เราเห็นไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ไม่ใช่สัตว์ตัวเป็นโดยเฉพาะนกก็ยังมีหลายสายพันธุ์แล้วก็เสียงตอนเช้าเขาก็เป็นดนตรีขับกล่อมให้เวลาเราเดินออกกำลังกายก็ เสียงสดใสเจ้าเลยครับมีเสียงดนตรีตอนเช้าด้วยก็มีนกกรด นกกระปูตาแดงนั่นเองนะครับ ข้างๆสองข้างทางก็เป็นพุ่มไม้เรียงกันอย่างสวยงามก็คือต้นพิลังกาสา มองไกลๆก็เป็นเหมือน ม่านหมอกนะครับก็คือ หมอกที่ ในเวลาเช้าเนาะณสถานที่แห่งนี้เราก็จะเห็น แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วแล้วก็ต้นปลือต้นไผ่เนาะก็ถือว่าธรรมชาติในโซนที่ทวีวัฒนาแห่งนี้ก็ยัง เป็นธรรมชาติให้เราได้ สัมผัสอยู่กับอากาศวันเย็นๆในยามเช้าด้วยต่อไปอีกไม่นานสถานที่ได้พัฒนาในเรื่องของความเจริญแล้วก็มีถนนตัดผ่านโน่นที่เราเห็นนะครับถนนตัดผ่านเดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมเนี่ยก็ให้ทุกท่านพาชม มะละกออีกต้นก็ให้ลูก ก็ถือว่าตอนนี้ก็ออกดอกนะครับ ออกดอกอันนี้ก็ให้ลูกนะครับ ก็ถือว่า เป็น ต้นไม้เป็นมะละกอที่ ปลูกแล้วให้ลูกให้ผล นะครับนี่แหละเช้านี้ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมเนาะมาชมธรรมชาติ ในยามเช้าโดยในส่วนของสวนธรรมเรามาเดินออกกำลังกาย ได้แล้วก็ตรงนี้เป็นดอกพิลังกาสานะครับลูกพิลังกาสาดอกพิลังกาสา ลูกดกเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ช่วงนี้ยอดอ่อนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะไม่ได้ปรับแต่งก็ มีดอกเขียวดอกไปกินไปจิ้มน้ำพริกแล้วก็มะละกออร่อยนะครับดอกมันเหมือนผัก อร่อยนะครับถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้กินมะละกอก็ถือว่า ดอกพิลังกาสาก็ถือว่าอร่อยนะครับ นี่ครับพาทุกท่านมา ชมในยามเช้านะครับในยามเช้ากับอากาศเย็นๆเนาะประมาณ อันนี้ก็ประมาณจะใกล้จะ7 โมงแล้วแหละแต่ว่าก็อากาศยังหนาวเย็นอยู่ อากาศยังหนาวเย็น รู้สึกสัมผัสว่า เย็น เลยทีเดียวอากาศเย็นๆสัมผัสในผิวกายก็รู้สึกว่าอากาศยังเย็นสบายอยู่ ตรงนี้ก็ ช่วงกำลังก่อสร้างถนนสายใหม่ที่ตัดใหม่มาจาก สามแยกไฟฉายแล้วก็จะไปที่สาย3เนาะมีการขุดปรับ สภาพ ก่อสร้างกันอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็พระอาทิตย์ก็ใน ส่วนด้านนี้ก็ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วในยามเช้าเนาะ มองด้านนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วสวยงามมากครับพระอาทิตย์ในยามเช้านะครับ นี่แหละครับ แล้วก็ทุกท่านก็วิ่งออกกำลังกายถนนแห่งนี้ก็ตัดใหม่ก็ถือว่าเป็นสร้างความอำนวยความสะดวกให้เราเข้าไปในเขตเมืองไม่ว่าจะเป็นทางบางกอกน้อยทางโรงพยาบาลศิริราช เรา ข้ามไปทางฝั่งพระนครได้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกแก้ปัญหาจราจรได้ดีนะครับ เลยเก็บบรรยากาศมาฝากในยามเช้าเนาะในเรื่องการ ชมธรรมชาติในโซนแห่งนี้กับอากาศเย็นๆและหมอก กำลังตกให้เราได้ชมร่วมกันนะครับ นี่แหละครับ ตอนเช้าบรรยากาศแบบนี้กับอากาศดีๆอย่างนี้เลยเก็บมาฝากทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศในยามเย็นเนาะ หากมีอะไร ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะเรามาชมพระอาทิตย์ กำลังขึ้นกันนี่เนาะสวยงามมากครับอยู่ในช่วงเช้าเนี้ย พระอาทิตย์ขึ้นในเวลาเช้าหลายคน ไม่ต้องไปนั่งรถไปโยมไกลแต่ว่ามุมนี้ก็เป็นพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกับอยู่ต่างจังหวัดเลย เห็นบรรยากาศเห็นบริบทในเมืองเห็นการก่อสร้างแล้วพระอาทิตย์ขึ้นก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ สวยงามมากในเวลาช่วงเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นก็ ทำให้เห็นอีกมิติหนึ่งของ ความเจริญแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็การดำเนินชีวิตของผู้คนที่ ขับรถสัญจรไปมาในทางนู้นนะครับที่เราเห็นแล้วก็เสาไฟ แล้วก็การก่อสร้าง นะครับ นี่แหละครับจึงพาทุกท่านมารับชมมาด้วยกัน นะครับ นะครับ ที่ตอนนี้ก็ลูกน้องกำลังเดินมาแล้วครับ ลูกน้องกำลังเดินมาแล้วก็ ตอนนี้ลูกน้องกำลังเดินมาให้ชมธรรมชาตินะครับ ลูกน้องกำลังเดินมาให้พาชมธรรมชาติกันอ่ะ ตอนนี้ ลูกน้องมา ลูกน้องมาครับนี่วิ่งมาปุ๊บเลยครับให้เราชมธรรมชาติรวมกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับ ปูนปูนมาเร็ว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 มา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 ออกหน้ากล้องหน่อยปูนปูน ปูนปูนขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กับช่อง พุทธเกษตรHomdin Channel ด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับปูนปูนสวัสดีครับ